สวัสดีจ้าทุกคนมื้อนี้ก็มาพบกับมันแล้วเด้อจ้ามื้อนี้มันกะสีมาต่อยบักบวบจ้าตาว่าบักบวบหลายแล้วมาต่อยแหน่พะนะมันก็เลยสิมาต่อยบักบวบเมียไปไว้นะจ้าเพิ่นสิเฮ็ดอิหยังกินกะแล้วแต่เพิ่นนะจ้าไปเบิ่งกันเลยจ้า เบิ่งจ้าข้างบักบวบตา ขึ้นไปฮอดต้นไม้สูงๆพู้นล่ะจ้า บักบวบตั้งแต่โดนโดนพู้นนะ ตาปลูกอิหยังก็อยู่ยืนยืนนะจ๊ะพู้น ทุกคนเห็นบ่พู้น หน่วยมันพู้น ป๊าด
เนี่ย
ฮะ
มานี่มานี่มานี่
หลายหมากอยู่เดะจ้า
มานี่กล้องมานี่มานี่
อิหยัง
เขาว่าจะพาไปใต้บักฮุ้งกันเนาะ
เออ
เอาเบิ่ง
เป็นหยังอะ อันนี้อิหยัง
จะซูมไป พูนบักฮุ้งต้นพูนซูมไปเบิ่งพูน กระรอกบักอ้วนเลยมันกินบักฮุ้งบักฮุ้งสุกเขาว่าจะไปเอาอ่ะ
ไสเขาบ่เห็น
ซูมไปพูนบักฮุ้งต้นพูนแหม
ป๊าด ตัวในในพู้นนะ
เออถ้าเบิ่งกระรอกตัวบักอ้วนได้มันกินกระรอกเออมันกินบัก
มันบ่เห็น มันต้องย่างไปหามุม
ซูมไปเห็นอยู่เจ้าของซูมเบิ่ง
เหรอ ไส
มันจังเห็น
นี่จ้าทุกคนเห็นบ่กระรอกตัวบักอ้วน
ได
นี่ มันบ่ค่อยเห็นเดะเธอ
เออมันบ่เห็นอ่ะ ซูมไปอีกเด้อซูมไปอีกเด้อ
มันได้เท่านั้น
มา คือได้หน่อยแท้
อืม เบิ่งจ้า เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง
เขาว่าสิไปต้อยเอาบักฮุ้งอ่ะมัน
เธอคือว่า กลับมาไปต่อยเอาเลย
กินแล้วอ่ะ นี่มันนี่มันจอบเบิ่งมันอยู่นี่เลยเอามานี่เขาจะให้เขาจะจอบเบิ่งมัน
ไส
มาเบิ่งมาเบิ่ง
อื ม
มาตามมา
อืม
อู้บักอ้วนนะ บักโคตรอ้วนเลยอ่ะ
เอออ้วนอีหลี อุปุอยู่
อืม
บ่เห็นฮอดเลย
เห็นภาพบ่
อืม
อู้อู้กูอุตส่าห์ว่าสิมาเอา
เอาเลยอีกหน่วยหนึ่งน่ะ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
อุ๊ยเธอเบิ่งไข่ห่างๆเหรอ
อืมเอา
ไส
ไปหาห้างอยู่มันเอียงออกมานี่
อุ๊ยเบิ่งจ้าไข่ห่างๆ
ให้เน่าเน่าแล้วเอียอย่าเฮ็ดแห้งอย่าเป็นอันมันเด้อ
ติไข่เน่าเหรอ เป็นหยังมันเหม็น
เหม็นเนาะโอ้ยห่ามึงเอ้ย
มันไปแล้ว
กูว่าสิมาเอามันมาก้มกินน่ะ
กระรอก เบิ่งจ้ากระรอกกิน
เขาปีนอยู่บ่วะ
เอ้ย เธอมันบักสูง บ้าบอ คันเรามีไก่ไข่คือสิดีป๊าดต้นบักสูง อ๋อ มันแทะกินเบิดแล้วจ้ะนะ อือ เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเด้อ แม้จะสิเนี่ยหานะ
มาอยู่ใต้ เฮ็ดท่าดีกว่านะ
เออ
บ่แม่นเฮ็ดท่านั่น
เห็นท่าไหน
เฮ็ดหงายมือขึ้นเออ
โอ๊ะ นี่ นี่จ้าป๊าดด้วยบักใหญ่เดะนี่ แต่ว่ามันเจาะเป็นรูนิดเดียว โอ๊ยบ่เป็นหยังดอกนี่ มันกินได้อยู่
มันกินไม่ได้แล้ว
<laughs> อีกหมากหนึ่ง
มาก
<laughs>
มากนี้มันกินเบิดแล้วอ่ะมือเธอบอกว่าให้มันกิน
ฮะ ป๊าดเบิ่งแหน่มันกินจนว่าอันนี้
อ่ะ
ไป
ให้เบิ่งให้มันกัดกิน
เออ
ดูนี่ดิบักงามอ่ะ
เออแม่นเอาใส่ถุง อันนั้นเอาไปให้ไก่กินแล้วนะ
โอ้เสียดายให้บักดาวกินนะมันกินป่ะปะ
โอ๊ยมันบ่กินดอกบักดาวมันกินหยังบ่เป็น
หูอย่าว่าได้บักดาวกินเก่งอยู่เด้อ
เหรอ มันกินซุแนวเนาะ
ทางใดปะ
ฉันนึกว่าอั่นบักหุ่งอยู่แล้วล่ะอั่นข้างหน้าก็คือเหลียวมาเห็นนะ
เขามาซองอีโปมดิ
เหรอ
นี่หูโปมหูหูแง่ตัวนี้
เบิ่งจ้าเพิ่นตัดไม้อยู่พู้นเสียงดังเสียงดัง
หูแง่
ฮะ ไส
รูแยะ
รูแย้อีกแล้วเหรอ เบิ่งจ้ารูแย้ เราคือสิบ่ได้มันดอก <laughs>
ดาว ดาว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 
ฉันว่ามันน่าจะกินบ่เป็นอะ
มาเร็วมาเร็วมาเร็วนี่มา มานี่ มะละกอมะละ
มันบ่ยอมอาบน้ำเลยติ
มันลงเรียนเองไงน่ะ
แต่
แต่ฉันก็ลงเอาจุ่มมัน
เราเอิ้นหาบ่ปาก เบิ่งจ้ามันไปเล่นน้ำมาเบิ่ง มันอยู่ผู้เดียว มันบ่ไปเลี้ยงวัวนำหมู่
ดาวมาเร็ว ดาว ดาวมาเร็ว
ฉันว่ามันกินบ่เป็น
ดาวดาวดาว
เอาวางไว้
เร็วมาเร็ว มาเอาเบอร์มันเห็ดน่ะดาวมาเร็วเบอร์มันหนาวดาวมา
มา
มาเอามาเอา ดาว เลี่ยเลี่ยเฉยๆเอาไปไกล
กินบ่เป็นดอกน่าสิเป็นไก่แหละกิน เฮ้ยบ่แน่มันอาจสิกินอยู่เธอ
มึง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  มึงมันจะกินบ่
บ่กินนะ ดมมันซะ เบิ่งไก่บัดนี้
บักหุ่งแหมเอามานะ หอยจะดีมันก็หนักเลยคว้าเอาไปไว้รถก่อน
เอ้ย
ดาว
แนวมักไก่ล่ะเนาะ บักหุ่งนี่
ไก่มักคือหยังนี่
แม่นอยากเลี้ยงไก่ไข่เลย
คือตัว
คิดถึงพี่มดเลย <laughs> มะละกอสุก ต้องคู่กับพี่มด พี่มดแม่ไก่ไข่อารมณ์ดี มาจ้าบัดนี้เราสิมาต่อยบัก บักบวบกำลังสิว่าบักโมงิ้ว บักบวบเป็นตาอ่อนดีอยู่เดะ
เออ อ่อน
เฮ้ยบ่ลงมาปื๊ดพู้นน่ะอยู่สูงสูงเธอ เธอเห็นบ่
เห็นมาเห็นว่า
ปื๊ดพู้นจ้ะสูงสูงสองหน่วย โอ๊ย ต่อยอิหยังต่อยเคียมันเหรอ
มันบ่ขาดเลย
เจ้าของเกาะบ่ถูกหม้องหน่วยมันเนาะ
เว้ยไม่ก็ห้างพ่อไม่ ไว้นี่ก้อนหมากเนี่ยตำละ บัดเขาจับบางเม่นคือ หักเร็วเถอะ น่ะเห็นบ่
เออนะโอเคละ
มันคือขวนมัน
โอ๊ย เธออย่าไปเฮ็ดถูกดอกมันคักหลาย
เห็นมันหลายอยู่
มันสิเป็นหมากอีก ป๊าดหมากบักหลายว่ะ ซะพอตาเลาบอกให้เอา อุ๊ยแตก
โอ้แตก มันคือแตกเร็วว่าย่างกรอบเลย
ป๊าดบักบวบมันอ่อนเนาะ มันก็พลอยตั่ว เบิ่งจ้ามันแตก เราต้องมาเก็บ
จะได้เอาดูเดี๋ยวได้ถึงวันนี้
อื้อ อ่อนดีดีว่ะ
ได้ถึงวันนี้
ไส เออเออได้ได้อยู่
เดี๋ยว เอาไปสวยงามๆ
ป๊าดอ่อนดีอีหลีว่ะ
เอาเอาไป
เอ้า คือเด็ดบ่ออกมันหยาบติวะ
แสดงว่ามาหักขวดมัน
เออ ได้แล้ว โอ๊ย ตาเลาก็มักโพดแหล้ว เอาไปแกงบักบวบ
แสดงว่าเริ่มแก่แล้ว
แต่ว่าคันถูกขวนมันมันก็หลุดเร็วอยู่เดะ
บอสนะขวดมันสีตัวนะ
เฮ้ย
ต้องไปเอาทางพุ่น
พู้นคือบ่เอาซุมสูงสูงก่อนพู้นน่ะ
มันสูงไหมไม่ถึงดอก
ป๊าดบักสูงพู้น
มาที่เอาบ่
สูงสูงพู้นก็มีจ้ะ
มาเอาบ่
บ่มัน มันเอาเอาโลดคัน <laughs> อุ๊ย
พยายามมันตกที่พื้นเนาะ อยู่ห้องไว้นี่
พู้นโอ้ หมากหนึ่งมันแก่แล้ว
มาดีเป็นแต่แกงแซ่บอีหลีว่ะ ผัดใส่ไข่แบบแซ่บเด้อขอยอยากบอกอยู่
นี่จ้ะ กินอยู่หม้องเฮ็ดงานรู้สึกว่าจะเบื่อแล้วนะ อั่นบวบผัดไข่ ผัดใส่ไข่นี่
โอ้อันนั้นจะเป็นเอียงไปเส้นน้ำจะเป็นจริงเลย
<laughs>
ผัดเอียงดอก
ป๊าดหลายอยู่เดะนี่ พู้นน่ะหน่วยใหญ่ใหญ่ก็มี แต่เสียดายเดะซุมอยู่สูงสูง
มารู้สึกว่าสิแก่แล้วเพื่อน
ป๊าด เบิ่งหน่วยนี้จ้ะ
มีบ่ทันแก่
ป๊าดเบิ่งหน่วยนี้หน่วยบักใหญ่อุปุอยู่ ปื๊ดสองหน่วยพู้นน่ะ
มากเดียวบ่
เอา
โอ้ยมากนี่อ่อนโพด
โอ๊ย อ่อนอ่อนอยู่
เอา เอาแล้ว
ป๊าดบักหลายเธอ ตาเลาปลูกโคตรดกอะ
พี่หมากหนึ่งเขาเห็นอยู่สี่สองหมากเห็นป่ะพี่
เออมันแก่เนาะ
หมากอ่อนๆนี่บ่หมากอ่อนสองหมากอ่ะ
มีอยู่ติ
นี่
ใส่ฉันต้องไปเบิ่งฟังพุ่นมา
นี่น่ะไม่เห็นหรอ
บ่มันเห็นแต่หมากแก่ๆอ๋อเออเออ
นี่หมากนี่กับหมากข้างใน
สามหมากพุ่นตัวน่ะ
ก็หมากไปแก้บ่นับไหม
อ๋อมันหมากแก่ บักหลาย มันขึ้นต้นไม้เนาะมันเลยเอายาก
ไป
นี่ไง
ต่างหาก
โอ้เกือบอันนี้ ใส่หัว
ระวังระวังนะครับ ระวังผิดควายสันงอนนะครับ
ใบตองก็งามมาเป็นตาเลี้ยงตั๊กแตนอยู่ดิ เอาไข่มาเลี้ยงจักหน่อยไว้ให้กินก็ดีเด้ฉันว่า นี่แหมเธอ เลี้ยงอยู่คอกนี่ก็สิดีเด้นี่อยู่เถียงนาหน่อย เห็นเนาะ
หมากนี่แก้ไปบ่ โอ้แก้แล้วหมากนี่
เฮ้ยหมาต่ำๆมันเด้อยู่ข้างเจ้าของน่ะ
ใส่
นั่น
เออวะ อืมก็มาเก็บ เอาอุ้ย
เอ้า ถ้ามันหลายตัวนี่แหมมันขึ้นฮอดต้นกล้วยตัวนี่แหม
กระเมียนพี่อะพี่หมากหนึ่ง
เออ
เอาเร็ว เอาไม่เขามา เขาขึ้นไปได้บ่วะ
โอ้ยอยาเถอะ สิเอาเข้าไปอยู่ติ
อ๋อเขาเอาว่าถึงเลยเอออย่าพาไปเลย ดึง อู
เออ้
ไป
โอ้หลุดง่ายอยู่
เอามาเอามาเขามาเอามาเขาจะเอามากันนี่นะ
นี่จ้ะ
เด้อ
ป๊าดได้บักหลายแล้ว หนัก
เบิ่งเด้อ
ไป
อืม
ได้ไว้อันนี้ อิหยัง
ยาวไง
ยาวมาให้ตา พูดนะเขี้ยมันอยู่ข้างในก็มีเด้นะ ไปเบิ่งเขี้ยข้างในจะเข้ากัน
โอ้ยสูงมาก
เออเออ
พอดีเลย
ฮะ อุ๊ยบ่สูงเด้อนี่
ไหน
นี่นี่หมากอ่อนๆอยู่นี่
เออ เอาหนาวเลย เอาไปไกลใช่ปะ
บ่มันน่าสิคนละต้นกันนะ อ่อนอยู่ แต่ว่าหมดหมดอีพ่ออีแม่ข่อย มีอีกบ่ คือสิมีหมากเดียว ป๊าขนาดบ่มีน้ำหดเดะนี่จ้ะ
ล่วงแล้ว ได้ปะ
ได้
ไปเลย
ขนาดบ่มีน้ำหดอ่ะ
คุณแล้วโอ้เคียนไปสิเนาะ
ใช่
อืม
มันทันได้ใหญ่มันน่าสิใหญ่หมากเดียวเห็นแต่แต่หมากน้อยๆบ่ได้หรออยู่น่ะ
ได้แล้วล้นแล้วอยู่ข้างนอกคุณ
เอาติ
เอาข้างนอกเอาอยู่
อู้เบิ่งแหน่ แต่แต่ซุมมันสิได้เป็นพันมันนี่ก็เต็มอยู่เดะนี่ เบิ่งจ้ะหมากบักใหญ่ โป่งงามอีหลีแต่ว่ามดก็เจาะ เธอเอาเมียนำบ่
เนี่ยก็ได้
เออ เอาเมียนำ มันหลาย กินบ่เบิดดอกนี่
หมากหนึ่งนี่มีหมากหนึ่งมันบักฮุงคือจอหมากเลยว่ะ
อืม เอามาแหม
นั่นไง
เอาติ มันจ้ะ อ่อนดีดี อยู่สูงสูงก็หลาย อยู่สูงสูงก็หลายหั้นบ่มีปัญญาเอา นี่ล่ะจ้า เราได้มื้อนี้ป๊าด ได้หลายอยู่เดะนี่จ้า
ไหนหมากของคุณนี่ใจ
ฮะ
เยี่ยม
เก็บเอาเบิดแล้วเดะ มี
โอ้ยงามเลย
อยู่ไส
อยู่ในอ่อนๆพอดีเลย
สิต่อยเอาติ สิ อั่น ดึกไม้ใส่
เออหมากนี่ก็มีว่ะ
มันอ่อนอ่อนหลายอยู่ อยู่สูงสูงมันหั้งเอามันบ่ได้
พูนหมากหนึ่ง พูนหมากหนึ่งมีหมากหนึ่งนั่นหมากหนึ่ง
เอาบ่ได้ก็บ่ต้องเอาหัวมันล่ะ โอ้ย บ่ได้ดอกฉันว่า
แตกเลยอ่ะ
อิหยังแตก
นั่นดิหมากเครื่องสีเลย
แล้วก็บ่ได้จ้า ก็จะใหญ่เกิน ย้านถูกตา โอ้ ป๊าด ขนาดถูกมันอันนั้นปานนั้นมันยังบ่ลงอะ ป๊าบ่ต้องเอาดอกเอาส่ำนี้ล่ะ
โอ้มีมือ
นี่ล่ะจ้า
<laughs> มือนี้ได้หลายอย่างเลยมือนี้
สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้เด้อจ้า ฝากทุกคนกดไลก์กดติดตามให้มานำเด้อจ้า แล้วเจอกันคลิปหน้าจ้า
เอา